ช่องสแครี ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เรื่องเจ้าสาวที่รอคอย เรื่องราวนี้เป็นเรื่องของผมเองเกิดขึ้นเมื่อประมาณเกือบ สามสิบ ปีที่แล้ว ตอนนั้นผมยังเป็นวัยรุ่นและชอบดูหนังมากๆ เรื่องมันเกิดในช่วงที่ผมปิดเทอมและกลับไปอยู่กับตากับยายที่ต่างจังหวัด ซึ่งผมก็คุ้นเคยกับตายายญาติญาติและเพื่อนบ้านแถวนั้นเป็นอย่างดี เนื่องจากผมมาที่นี่ค่อนข้างบ่อย มีอยู่วันหนึ่งเพื่อนข้างบ้านมาชวนไปดูหนังกลางแปลงที่ศาลเจ้าในหมู่บ้าน ผมจึงรีบตกลงทันทีเพราะชอบดูหนังอยู่แล้ว พอประมาณหกโมงเย็นผมและเพื่อนอีกสองคน เพื่อนสองคนเป็นแฟนกัน ก็เดินไปดูหนังด้วยกัน ซึ่งห่างจากบ้านประมาณ สาม กิโลสมัยนั้นที่บ้านยังไม่มีรถต้องเดินและใช้ไฟฉายสองทาง เมื่อดูหนังเสร็จประมาณเที่ยงคืน ผมและเพื่อนก็พากันเดินกลับบ้าน แต่เพื่อนผมมันขอแยกไปส่งแฟน ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรผมก็เดินต่อมาเรื่อยๆ และผมก็นึกได้ว่า ถ้าเดินตัดสวนตรงบึงน้ำใหญ่ ก็จะถึงบ้านเร็วขึ้นระหว่างทางที่ผมเดินเข้าไปก็จะเป็นสวนของชาวบ้าน และมีบึงน้ำใหญ่ๆ ประจำหมู่บ้านผมเดินไปสักพักก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวมชุดเจ้าสาวสีขาวยืนร้องไห้ อยู่ใต้ต้นไม้ริมบึง ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรคิดเพียงว่าผู้หญิงคงทะเลาะกับแฟนเลยออกมาร้องไห้ตรงนี้ผม จึงเดินเข้าไปหาเพื่อจะถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เมื่อผมยิ่งเดินเท่าไหร่ก็ไม่ถึงเธอสักทีผมรู้สึกเหมือนควบคุมร่างกายไม่ได้ผมเดินอยู่อย่างนั้นสักพักแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็เริ่มขยับตัวแต่ไม่หันหน้ามาเธอเดินช้าๆมุ่งหน้าไปที่บึงน้ำและตัวผมก็เดินตามเธอไป โดยที่ผมขัดขืน ไม่ได้ระหว่างที่เดินเสียงร้องของเธอก็เริ่มโหยหวนน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆผมยังคงเดินตามเธอลงไปในน้ำเมื่อเท้าผมเริ่มสัมผัสน้ำผมรู้สึกถึงความเยือกเย็นที่แทรกขึ้นมาที่ตัวและหัวมันหนาวมาก จนจับใจผมรู้สึกกลัวแต่ไม่สามารถออกเสียงหรือวิ่งหนีไปจากตรงนั้น ได้ตัวผมเริ่มจมน้ำลงไปเรื่อยๆแล้ว ผู้หญิงคนนั้นก็หันหน้ากลับมาช้าๆผมเห็นหน้าเธอไม่ชัดเนื่องจากมันมืดเห็นเพียงหน้าซีดๆขาวๆผมเริ่มหายใจไม่ออกเหมือนกำลังจะจมน้ำผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูกแต่ก็ไม่มีแรงที่จะหนีไปได้นั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ผมจำได้ก่อนจะหมดสติไป ผมมารู้สึกตัวอีกทีตอนที่ผมนอนอยู่โรงพยาบาลยายเล่าว่าผมนอนเป็นไข้สูงไม่ได้สติมาสามวันจนตาต้องไปขอน้ำมนต์จากหลวงพ่อที่วัดมาให้ดื่มผมจึงฟื้น ผมถามว่าผมมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงยายบอกว่าลุงสับเปลือกับลูกชายแกออกไปดักปลาแถวบึงใหญ่ และเห็นผมเดินไปทางต้นไม้ลุงกับลูกชาย จึงเดินตามไปเพราะกลัวจะเกิดเรื่องร้ายกับผมเมื่อเห็นผมเดินลงไปในน้ำแกจึงวิ่งลงไปช่วยผมขึ้นมา ยายเล่าต่อว่าตรงต้นไม้นั้นเมื่อหกเดือนก่อนลูกสาวของลุงสับเปลือกำลังจะแต่งงาน จัดงานกันใหญ่โตระหว่างที่ทำพิธีกันอยู่เจ้าบ่าวก็เกิดหายไปโดยที่ไม่มีใครรู้ว่าหายไปไหน มีแต่เสียงร่ำลือว่าเมนยะหลงตามมาเจ้าบ่าว จึงต้องตามเมียหลงกลับไป เจ้าสาวเสียใจมากร้องไห้หลบอยู่แต่ในห้องไม่ยอมกินข้าวไม่ยอมเจอใคร จนคืนหนึ่งเธอตัดสินใจใส่ชุดเจ้าสาวแล้ว เดินลงน้ำในบึงเพื่อฆ่าตัวตายตรงบริเวณต้นไม้ที่ผมเจอ ก่อนหน้านี้ก็มีคนเจอผู้หญิงนั่งร้องไห้ใต้ต้นไม้ และก็มีผู้ชายจมน้ำตายตรงนั้นมาสองคนแล้ว ลุงสับเปลอคิดว่าเป็นเพราะวิญญาณลูกสาวแกมาเอาผู้ชายไปแกเลยระวังไม่ให้ใครเดินไปแถวนั้นเวลากลางคืน เพราะแกไม่อยากให้ลูกสาวแกสร้างเวรสร้างกรรมไปมากกว่านี้ นับแต่นั้นมาก็ยังมีคนเจอผู้หญิงในชุดเจ้าสาวตรงต้นไม้ริม บึงอยู่เรื่อยๆว่ากันว่าวิญญาณของหญิงสาวจะรอจนกว่าจะได้ผู้ชายที่ถูกใจไปอยู่ด้วย ส่วนผมตั้งแต่เจอเหตุการณ์สยองขวัญเฉียดตายในวันนั้น ผมก็ไม่เคยไปตรงนั้น และไม่ออกไปเดินคนเดียว ในที่มืดๆอีกเลย
สเครีผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ